น้องอยากขี่เรือ เราจะไปให้สุดและเราจะหยุดที่100 กิโล อะไรอ่ะ ปลาหางนกยูง ที่ไหนนะ สนามหลวง2นั่นแหละเห็นไหมกูบอกแล้ว อะไรอ่ะนั่นอะไร อุ้ยมาแล้วลูกค้า ตะโกน ป้ายขาวดูไบที่จะเล็บไปถังเหรอ ซื้อแบบหมาใหญ่ป่ะไอ้เบนซ์ ใหญ่สุดแล้วเหรอ อุ้ยแคปลูกค้า สาดไปแล้วไงโห เสื้อยืดแขนยาว ป้ายขาวดูไบ แม่งที่เป็นร้อยไร่ยังไม่เดินวะ ฮะ เดี๋ยวเขาก็ว่าแม่ไม่สั่งไม่สอน มุกมันไม่เสียแล้วป้าเขาเปิดแล้วห้ามกินเกิน3 วันหรือ5 วันนะ 3,500 บาท อย่างอื่นนะเสียวปะ เอาแก <laughs> เพิ่งจะโดนเมลแจ้งเตือนมานะ
กูโดนไง
<laughs> โดนเมลมาเลยจ้าวันนี้
งง
โอ้ แม่งเมลมาบอกเลยอ่ะ
รุ่นนี้ผ้าสะอาดใสดี
ค้าขาย
ขายง่าย
ง่ายขายคล่องอ่ะพี่รีวิวส่งฟรีนะจ๊ะโกดังเรารับบัตรเครดิตทุกธนาคารนะคะกำลังหายอดอยู่
<laughs>
ถึงหนึ่ง
ใครมีบัตรเครดิตก็มารูด
โกดังถึงหนึ่งธนาคารถึงหนึ่ง โคลัมเบียจ้า
มารูดปืดรูดปืดกันได้นะพี่รูดปืด
ขายก่อนผ่อนทีหลังจ้า ขายก่อนผ่อนที่หลัง
เนี่ย
สมมติวันนี้มีลูกค้ามารูด 4,000 บาทเขาโดนค่าธรรมเนียม 3% 160 บาท เฮ้ย 4 3 2
ทำไม
เอ๊ะ ลูกค้ารูดไปเท่าไหร่วะโดนค่าธรรมเนียมอะไร160หรอ120 ลูกค้าโดนค่าธรรมเนียม120 บาทพี่แต่คิดดูดิกำไรเขาได้เยอะกว่านั้นแล้วกว่าเขาจะผ่อนธนาคาร
แขนต่อ รูดได้
กี่ตัวจ๊ะ
107 108นะรุ่นเนี้ย H&M ต้องบอกก่อนลูกค้าสำหรับเสื้อยืดแขนยาวป้ายเนี้ย ออกไซส์พอดีไซส์ไม่ใหญ่
ใส่ดีใส่ล่อ
ไซส์ S M L XL
พี่อ้อยถามว่า ไอโยคะเขียวมีอยู่ปะ
มี
มีกี่ลูก สี่
ตอนนี้เหลือ2ลูกที่โกดังเราอะ RVCA รับรีวิวได้เลยนะพี่
ส่งฟรี
ใช่ พี่ไม่ต้องเสียค่าส่งนะพี่ก็ได้แบบ ตามนี้เลยนะเนี่ยไซส์หล่อๆผ้าสะอาดเนี่ย
เสื้อผ้าร่มมี2ราคา 3,200 กับ 3,700 จ้า อุ้ยอากาศเย็นอ่ะ
Under นะเดี๋ยวได้ทุกตัวนะจ๊ะกระสอบนี้ให้ทุกตัวเลยจ้า ดูดิพี่ แดงก็แดงแบบสดมาเลยอ่ะ
แดงแบบ
คอนี่แน่น เนี่ย
กระสอบหนึ่งมีกี่ตัวลูกค้าเสื้อยืดวินเทจอะราคาเริ่ม 20,000 กว่าบาทนะคะ ถ้าคุณพี่จะเอา 45 โลจ้า เอามาขายเลย
เออ เอาไหมพี่
เดี๋ยว
บอกได้นะถ้าจะเอาอ่ะเดี๋ยวเอาให้
จัดให้
ที่ไม่เอามาเพราะว่าอะไร
ราคามันสูง
ราคาสูงลูกค้าไม่สู้อ่ะลูกค้าไม่ใช่ว่าไม่ได้หมายถึงว่าลูกค้าไม่สู้นะแต่คือลูกค้าเราอ่ะที่เรามีอยู่อ่ะ เขาไม่สู้กันไงก็แบบราคามันสูงไปไปต่อไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ย
แต่ถ้าบางคนเขาสู้นะ
ใช่ใช่แต่ถ้าจะบางคนที่แบบอุ้ย50,000ผมก็ซื้ออะไรเงี้ยบอกกันมาได้เลย
ตอนนี้ มี 20,000 กว่านะคะ ถ้าคุณพี่จะเอาทักมาเลยจ้าบอกมีปัญหาเดี๋ยวใครจะมีรอบขึ้นของนะคะเร็วๆนี้จะได้เอาติดรถขึ้นมาให้
อุ้ยตัวนี้หล่อเท่เหล่ท่อเอ้ยต้องเป็นใครสักคนหนึ่ง
Very body
เดอะบ๊อบบี้อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย
ชัวร์มันเขียนชัวร์นะเธอ
ได้ทุกตัวนะ
ใครรับกระสอบนี้นะคุณพี่ส่งฟรีไปเลยจากคุณเธอฉัน
นี่ แขนต่อ แขนต่อหล่อๆคนดูน้อยกว่าที่เราเวลาเรารีวิว
ทำไมเรารีวิวแบบเนี้ยคนดู แต่เรารีวิวดีอย่างแบบ
คนผู้คนเขาชอบมาคุยมากกว่าไงเธอคุยไหมล่ะ
ไม่เดี๋ยวเธอจะต้อง
เนี่ยเธอก็นั่งไลฟ์ในออฟฟิศเนี่ยนั่งบนโต๊ะทำงานน่ะก็คุยกับลูกค้าไป
เปิดกระสอบไปเลย
ฉันอาย กับไอ้นี่
<laughs> ไอ้
ผู้บริหาร
ฉันอายเก้าอี้
เธอแวนเธอดูแขนแวนฝั่งนู้นที่ฉันหน่อย
เก้าอี้ผู้บริหาร
เดี๋ยวลูกค้าจะแบบ พี่ซื้อเก้าอี้ไปเลย
รอเก้า อี้ใหม่กันแวน
รอเก้าอี้ใหม่ก่อน
มาเลยมาเลยนี่อุ้ยใหม่นะพี่กระสอบนี้อ่ะ
งานดีงานเลิศงานปังแล้วคือ
เนี่ยสะอาดนะบอกก่อนนะ
ไซส์เอเชียบ้านเราเลยอ่ะป้าย
ใครที่ไม่ชอบไซส์ใหญ่ไม่ชอบไซส์แบบโอเวอร์นะ
เวอร์ ป้ายนี้จ้ะ
Reebok นะนี่ Reebok
เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียน้อยด้วย
สียังสดสภาพยังใหม่นะคะลูกค้าไปต่อได้ยาวๆเลยจ้า
อย่าเพิ่งไปจ้า ดูก่อนได้นะคะ เอาอีกแล้วจ้า
ขายดีมากนะลูกค้าเสื้อยืดแขนยาวเลยยิ่งแบบอากาศเย็นๆแบบนี้นะ ไม่อยากจะบอก ของไม่พอขายนะ ทุกปีอ่ะมันเป็นสถิติ
พี่รอดูนะถ้าฝนหยุดอ่ะ
ชอบผ้าวอฟเฟอร์
โอ้นาวีเอาสิแพ้ 3,500 ส่งฟรี
ถ้าฝนหยุดนะพี่รับรองตลาดกลับมา
แล้วชอบวอฟเฟอร์อย่างใหม่เลย
ปีที่แล้วไม่มีของขายนะ
ยูนิโคจ้าติดมาจ้า
ไม่มี
Uniqlo
ผ้าวอฟเฟอร์
ปีที่แล้วเสื้อยืดแขนยาวก็หมดผ้าล่มหมดฮูดไม่พอ
เกลี้ยงโกดังเลยดีกว่า
ต้องบอกเลยว่าแบบ หาของกันตาเหลือกนะคะ แชมเปี้ยนเธอดูฝั่งแขนฝั่งนู้นให้ฉันหน่อย
แชมเปี้ยน
มีไหมไม่มีหรอ ไม่มีปักแต่เป็นแชมเปี้ยนนะ ใครจะซื้อรีบซื้อนะลูกค้านะ เขาขายดิบขายดีกันทุกปีนะจ๊ะ
อาจจะเก็บเงินไม่ทันเลยเถอะพี่
ใช่
เบนซื้อมาหางนกยูงมาทำอะไรอ่ะ ที่บ้านเหรอ
ทำไมไม่ซื้อหางสวยๆหน่อยแต่ละตัวหางไม่มีเลยอะ เลือกไม่
ใช่เอาตัวผู้มาหรือเปล่า อ๋อไม่มันซื้ออาจจะซื้อถุงละ20ไงเธอไม่มีตังค์
เอาถูกที่สุดเลยเหรอ หรอ
เท่าไหร่ซื้อมาเท่าไหร่ถุงเท่าไหร่
เธอก็โอนเงินไปซื้อปลา
50 บาทเลย
ฝรั่ง
20เห็นไหมฉันบอกแล้ว
มันถูก
ถูกไง
เบนมาหลังก็ขอเงินซื้อปลาคาร์ฟเลย
ไม่มันไม่มีหางมันไม่มีลายเลยอะ หางมันไม่มีลายเลยอะ
ปลาคาร์ฟไปแล้ววันหลังอะ
ไหนฉันดูสิ
โอนเงินปะ
ไหน
หรือจะเอาเงินเข้าบัญชีให้ไปซื้อปลาคาร์ฟเลย
Under
อุ้ยหล่อๆเลยพี่ไซส์ตัวนี้
ใหญ่
ไซส์เอเชียบ้านเราเลยนะคะใครสนใจลูกค้าทักข้อความมาเลยจ้าปลายทางไม่มีคุณพี่จ๋าปลายทางไม่มีไหนขอดูหน่อยดิเบนซ์สวยปะ สวยปะไอ้มุก ไอ้มุกชอบหางสั้นๆหรอชอบยาวๆ
ทำไมไม่เอายาวๆมาล่ะเบน หางยาวๆอ่ะ
ตัวผู้หมดเลยปะเนี่ย
เนี่ยมันตัวเล็กมากเลยเห็นปะ
ตัวเล็กมาก
ตัวเล็กทุกตัวเลยแล้วหางไม่แบบ
เขาเริ่มให้อาหารเด้อ
American Eagle
ปลาคาร์ฟ
ปลาคาร์ฟ
อยากได้ใหญ่แบบปลาคาร์ฟเร็วโคตรหล่อเลย
มาเวลสวยมาก แพทไม่ช็อตเมื่อกี้นะช็อตเมื่อกี้นะ
มันตักไม่ได้ถ้ามันตักเองตัวละ20ใช่ป่ะ
หรือว่าต้องไปตักที่งานวัดมาเว้ย
ไม่มันดูตัว <laughs> มันตัวเล็ก
เดี๋ยวมันก็โตมันยังไม่โต
มันดูตัวเล็กมากเลยอะ
ไปซื้อปลา
ซื้ออาหารมาได้นะ
ไม่แล้วบ้านเรามันมีแมวไอ้หน้าอ้วนนะ ไอ้หน้าอ้วนมันเข้ามากินนะเบนซ์ มันมีแมวเธอ อุ้ย มันเข้ามาถึงหน้าบ้านฉันเลยอะ
เฮ้ย มาเวลอีกแล้วไอ้เหมียวมาเวลมา
NFL ตัวเนี้ย
โคตรหล่อเลย เหมียวมา
ขำว่ะ แพ
ฝาแฝดจ้าเธอ
ทพูดอะไรไม่คิดเลยนะฉัน
3,500 รีวิวส่งฟรีงานดีงานเลิศงานเด็ด
ฉันพูดว่าอะไร ตัวใหญ่
เอ้ยแฝดสองตัวนะลูกค้า
อ้าวไปไหนมาเลย
สวยๆนี่
มุกควบสองเลยเหรอมุก
เออเนี่ยเห็นปะฉันเอาสองเลยจ้ะ
สวยเนาะ
มาเวลหล่อๆสองตัวเลยจ้ะ
หล่อๆเลยพี่จ๋าใครจะรับ 3,500 ส่งฟรีงานสะอาดแล้วจ้ะอุ้ยมาเลยรีบวิ่งไปเลยมาเลยบอกอยากกินปลาจังเลยครับพ่อ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย หิวปลาครับ
หิวปลาหางนกยุงจังเลยครับพ่อ
เอาละเอาละหาที่แล้วพี่เจน
งานดีงานสะอาด งานดีงานเลิศงานเด็ด
NFL ตัวนี้สกรีนแน่นๆ NFL Team
มารวย
เจ๊
เบน
มารวยอย่าดื้อนะลูก
พี่ละเบน
กินอะไรอ่ะ
กินเขาทำงานกันเนี่ยใช่
สารเคมีรั่วไหล
พี่ๆช่วยกันซื้อแล้วจะได้ช่วยกัน ขายจะได้ช่วยกันรวยไวๆนะพี่นะ
ลูกค้าขายดีเราก็ขายดีลูกค้ารวยเราก็รวยนะคะพี่สโลแกนของเราคือเราจะรวยไปด้วยกันฝากช่อง
นี่ ใช่
TikTok ด้วยนะคะ
<laughs> ทอมมี่
ตอนนี้คนติดตามเราเยอะมากๆเลย
ฟิงเกอร์
กี่คนละ นี่เลยจะมีรูปคนสวยๆอยู่ตรงนี้นะคะ
คนสวย ไปไหน
ไปโก้พระอินทร์ละสองตัว
อยู่ในถุงอะเหรอ ยังไม่ได้ไปไหนเลย
เล่นไม่ถึง
ยังไม่ถึงบ้านเลยไปสวรรค์แหละ
เวียนหัว
อันนี้ต้องใช้ออกซิเจนปะ
ไม่ต้อง
ตกใจนึกว่าต้องเสียบไฟทั้งวัน
ไม่ต้อง
เอาไปคืนเลยนะ
มันธรรมชาติของมันเอง
พี่คะหนูคืนเลยไม่เอาตังค์อย่างนี้
ไม่คืนเลยนะค่าไฟนี่แบบมหาศาลนะเนี่ย
เขาอยู่ได้
ซื้อเธอจะเลี้ยงปลาคาร์ฟอ่ะแต่เธอจะสร้างบ่อใช่เหรอ
โอ้ เธอตอนเนี้ยฉัน
มีแต่บ่อน้ำวน
แมวฉัน4 ตัวค่าอาหารเดือนเดือนหนึ่งฉันก็จุกจุก
น้ำพุให้แมวกินเหรอ
ฉันจะตายอยู่แล้วตอนนี้ ใครรับนะคะรีบรับมาเลยพี่จ๋า
อย่าแย่งกันจ้าอย่าแย่งกัน
หล่อมาก
โปโล
โปโล
ต้องแย่งกัน
เราควรเลี้ยงปลาทั้งหมด9ตัวโดยแบ่งออกเป็นสีสว่าง8ตัวและสีดำอีก1ตัว
สวยจังตอนนี้น่ารักมากเลยจ้า
คนสร้างบ่อตรงไหน
เดี๋ยวฉันจ้างช่างมาทำก่อน
สร้างหน้าบ้านนี่เลย
ลูกฉันลงบ่อปลาคาร์ฟมาก
ลูกตัวไหนลูกตัวไหน
จะมีตัวไหนนะ ว่าจะเอาโลมา
อืม
โลมา
ที่มันเป็นห่วงยาง
ไอ้รวยนะ
เบนเนอร์ทำอะไรไม่ปรึกษาก่อนเลย
มันแฟบลมได้อยู่
ปลาคาร์ฟมั่งคั่ง
เออต้องไปค่ะเอารูปก็พอรูปก็พอ ไม่ต้องทางจำ
ทิมเบอร์แลนด์
ว้าวว้าวว้าวมีทีมโมราด้วยจ้า ปลาทองอุ้ยปลาหมอ
โปโลตัวนี้หล่อมากเลยอ่ะ
อุ้ยลูกค้าโปโลมา
อุ้ยโปโลได้ทุกตัวนะจ๊ะใครจะเอาก็เอาได้จ้าได้ทุกตัวเลยจ้าขายจ้า ขายจ้าลูกนี้ขายจ้า อุ้ยทอมมี่งานปักหน้าอกทอมมี่
แต่ปลาคาร์ฟตัวแพงนะฉันกลัวว่าฉันซื้อแบบ
ใช่ แล้วมันไม่ใช่
หลักพันหลักหมื่นมาแล้ว
มันใช่มันแพงนะการดูแลอีกเธอ
รถถังกระโดดลงไปงาบ
ไม่คุ้มกันจริง ต้องเป็นคนที่ดูแล
อุ้ยโทรศัพท์ดัง
โทรศัพท์ร้าน
จะได้ยินตัว
พี่เจนเบนโทรศัพท์ร้านเบน
American Eagle อุ้ยลูกค้า
แต่ผ้าออกอันนี้เยอะนะผ้าวอฟเฟอร์ผ้าแบบเขาเรียก
โปโลเหรอเธอไม่ใช่หรอ โปโล
ใครจะรับใครจะซื้อส่งฟรีนะจ๊ะพี่จ๋าสำหรับตัวนี้ รีวิวเท่านั้นนะจ๊ะ
โอ้ยพี่ตัวนี้ สวยจัง
กีฬานะคะ
Do you have Western shirt?
เธอเราจะกินเจกันใช่ไหม
Western shirt เป็นแบบ
ลองดูกี่วันก็เท่านั้นแหละ
Western shirt
เดี๋ยวฉันดูก่อน
หมอกระดุมมุกเหรอ
เห็นติด เห็นแปะอยู่หน้ากระสอบกระดุมมุก
Yes, I have.
Western
ฉันจะไปดูกับข้าวแถวบ้านมาให้
ฉันขอเมนูผัก แป้งฉันไม่เอา
เยอะนะ
ไม่แต่เขาจะมี
หมายถึงว่าอาหารน่ะเหรอเยอะ
ใช่เธอเยอะ
<laughs> เสื้อในใช่ไหมเขาเรียกรถยัง ป้ายห้อยก็มีลูกค้าแต่บอกเลยนะไซส์แบบ S M L X L เนี่ยลูกค้า
ใส่ดีใส่หล่อมากคุณพี่
ใครชอบไซส์
เจ
ใครชอบไซส์ประมาณนี้ต้องเอารุ่นนี้แหละเนี่ย American Eagle หล่อๆใช่
ใส่ไม่โอเวอร์
อ๋อลูกค้าโอนมาแล้วนี่
เข้ากับหมด เหลือดอกไม้
โอนมัดจำ
ดอกไม้ส้ม
เขียว
จึงอยากรีวิวเหมือนกันนะส้มอย่างเงี้ยแบบ อยากเปิดนะแต่ เดี๋ยวก่อนต้นเดือน <laughs> ตอนนี้ลูกค้าบอกขอหมุนเงิน
มันปลายเดือน
โอ้ยพ
อีกแค่ไม่กี่วันูเอง
ม่าเธอ
แป๊บเดียว
แขนมีอะไรที่เป็นพูม่าปะ แขนมีอะไรที่เป็นพูม่าไหม
ใช่
เร็วจังวะ
พูม่านะลูกค้าแต่ว่าโลโก้อยู่ด้านหลัง
สเวตเตอร์ hood 3,500 ลูกค้ามีรีวิวหลุดจองอยู่นะคะ ใครจะรับรีวิวสเวตเตอร์ hood ในช่วงนี้ไม่แจ้งเตือนอะไรเลย
ทักมาลูกค้าทักมาฮูดเดี๋ยวส่งลิงก์ให้ดู
ใช่ค่ะ ใครจะเอานะคะ มีสเวตเตอร์ hood หลุดจองอยู่2ป้ายด้วยกันนะคะ
ส่งให้ฟรีเหมือนกัน
ใช่จ้ารีวิวอู้ใส่ดีมากเลยเธอ
แต่ว่าอยากได้กระสอบใหม่ก็ได้นะคะไม
ไม่ฟ่รีค่าส่ง
ใช่ ไม่ได้แบบว่าเฮ้ยบางคนแบบ <coughs>
รีวาย
กระสอบใหม่ไม่ได้หรอคะไม่ได้หรือคะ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 เราก็บอกว่าได้
ได้สิคะสิคะ
เดี๋ยวจะเป็นเหมือนคนชอบสั่งพิซซ่านะ เดี๋ยว
ไม่จริงๆลูกค้าบางคนแบบว่า
เฮ้ยเราก็สั่งวิปครีมมากินแล้วเราก็ทำ
เอา
ไม่ได้เธอเดี๋ยวโดนแบนพูดไม่ได้
รีวิวให้ขายเอ้ย ลูกใหม่ไม่มีหรอคะอะไรอย่างเงี้ยบอกไม่
ว้า ยสวยจังเลย
จะซื้อลูกใหม่ก็ได้จะซื้อลูกรีวิวก็ได้จ้ะนี่
รีวิวไม่เอาหรือคะหรือคะหรือคะ
แชมเปี้ยน
แขน อุ้ย
ไป
สกิลแน่นมาก
แพท
วางวันนี้คลิปเดียวพอละเงินเยอะละ
ขายดี
ขายดี
เมื่อกลางวันฉันก็รีวิวไปแล้วไงเธอ
ไม่พอหรอก
หนึ่งแมท โอ้ยทุกวันนี้เธอจะเอากี่คลิปฉันถามหน่อย
88 คลิป
ไม่โอ๊ะ คลิป
มันแจ้งเตือนลูกค้าไม่แจ้งเตือนเรากี่คลิป
ขอผ้านิดนึงขอผ้าหน่อย
นี่โทรไปคุยมาแล้วนะเขาบอกว่ากำลังปรับปรุงอยู่รอก่อนเราก็เลยให้อภัย
กลัวเธอโกรธอะดิ
ใช่แล้วก็บอกว่าโอเคได้ค่ะไม่มีปัญหาค่ะขอบคุณนะคะ
อ๋อที่โทรทุกวันอะนะ
ที่โทรคุยไงฉันก็โทร
ที่โทรแล้วพี่ไปหาทุกวันอะนะ
โอ้ฉันโทรหาฉันละ80 รอบนะตอนนี้
ที่ไหนนะ
เธอโทรแล้วนี่อย่าเอ่ยชื่อเขานะเดี๋ยวเขาฟ้อง
ดูฉันงงมาก ฉันเอ่ยไปเรียบร้อยแล้วกลางไลฟ์สดเลย
ตายแล้วปริษาเป็นพิทักษ์นะคนเดียว
ก็ฉันเขาโทรมาหาฉันน่ะเธอฉันก็เรียนไลฟ์อยู่ไง
ฉันก็โมโห
อ่ะ3 ตัวข้างล่างไป ฉันรับสายฉันไม่ได้รับสายใครเลยวันนี้ สับกันไปสลับกันมา อุ้ย
อะไรอะ
มาเวลพี่ไปไหนเนี่ยไอเหมียว
ไว้ข้างล่าง
พี่แอบพี่ทำไมแอบของพี่ทำไมเนี่ย
สองตัว อุ้ยนุ่นก็มีอันเดอร์นะน่ะเออ
ไปเลย อ่ะเธอเอาไปไว้ฝั่งนู้นมันสีเดียวกัน
แล้วแชมเปี้ยนอะสมัยไหนเนี่ย
ข้างล่างเลย
ตรงเนี้ยไว้ไหน
ฮะ นี่ฉันมีอยู่ฉันมี RV
แล้วนี่ไว้ไหนเนี่ย
A ไว้โลโก้ใหญ่ๆไว้ข้างล่างๆอะ
ได้สองตัว มันเป็นเยอะนะ
นั่นก็ขาดอีกหนึ่งตัว
จับเข้ามา อะไร จะเอาขนาดไหนล่ะขนาดนี้แหละ
ขนาดไหนวะ
ไม่ใช่
โอ้
อะไรก็ไม่ยอม
อะไรนะ
ก็ไม่ยอม ที่เขาพูดแต่เมื่อกี้
เอาเหรอ
เขาโยนค้อนมาตัวใครตัวมัน
เขาไม่ได้คุยกับฉันเหรอ
ไม่ใช่
อุ้ยแต่ว่าฉันจะอยากได้ตัว สวยๆเนี่ยจริงมันมี under มี2ตัวนะแต่ว่าไม่เป็นไร จริงมี under มีพูม่ามีทุกอย่างลูกค้า
เอาวางกลางสิอะ
ถ้าไม่ซื้อวันนี้จะเสียใจแล้วนะ ของสวยขนาดเนี้ย หรือเธอ เบ้นดูโทรศัพท์ให้หน่อยดิ มันติดยังชาร์จไว้ เดี๋ยวคุณหมอโทรมา confirm
จบนะ
เดี๋ยวไม่รับเดี๋ยวเขาปล่อยคิวอีกอุตส่าห์จองคิวไว้แล้ว
ไอโฟนไง โฟนนะ
ใช่ฉัน จองคิวคุณหมอไว้แล้ว
จะไปเอาออกแล้วเบน
อ้าว ไม่เดี๋ยวนะแล้วปลาต้องไปรอเนี่ยปลา
ไม่ไปไม่ได้ฉันนัดคุณหมอแล้ว
เจ๊ไม่ว่างหรอกไม่มีที่จอดรถตรงนั้นน่ะ
เจ๊ไม่มีที่จอด
ขี่มอเตอร์ไซค์ไม่เป็นด้วย โอ้วันนี้ฝนก็ไม่ตกไอ้มุ้ยจะไปว่ายน้ำวันนี้
เธอฉันนัดคุณหมอไว้ตั้งหลายวันแล้ว
นี้อะไรฝั่งไหม โอ๊ยตาลอยแก นั่นอะไรอ่ะแก ไหนเออถึงแล้วถึงแล้วอ่ะใคร
เอานี้ไปข้างล่างไป เธอเข้าใจไหมว่าฉันนัดไว้ตั้งหลายวันแล้ว
เป่าคาถา
พี่เจนโอเคป่ะพี่เจนโทนนี้ได้ไหมเสียงอะ
เธอลง รัก ให้ลืมผู้บ่าวเป็น
ได้ไหมพี่เจน
ที่มันคอยมา
ต้องถามพี่เจนนะพี่เจนเขาเป็นคณะกรรมการ
คณะกรรมการเหรอ
ผู้ตัดสิน
ลูกค้าบอกว่า
หรือว่าปีนี้เราจะเอาห้องที่มีห้องคาราโอเกะแพท
มันต้องอย่างนั้นอยู่แล้วมันต้องอย่างนั้นแหละ
ไปทำการบ้าน
มันต้องอย่างนั้นแหละมุก
มา เอาที่มีคาราโอเกะ
I can see you voice
เอางี้ปะล่ะใครร้องเพราะเจ๊แจกเงิน
เออนิ่งโบปะล่ะ
เออเอามา
เจ๊มีรางวัลให้เอาปะล่ะ
เออ
เออ ใครร้องเพราะเจ๊แจกตังค์หรือไปฟอร์มเสียงก่อน
เฮ้ย ใครเล่นโดนัทโดยไม่หล่นได้ ให้เลย500 บาท
โอ้โหน้อยไป 5,500 น้อยไป
สมมุติว่าขึ้น10 คนแล้วไม่มีคน ล่นเลยอ่ะ
อ้าวก็คนละ5,000ละเนาะ50 เป็น 50เนาะ
ไม่เล่นนะ นี่ไงกำจัดคู่แข่งมาแล้วหนึ่งคน ไม่เล่นนะคะ แฮะ
แพทบอกกูหล่นตั้งแต่ออกตัวแล้ว
อะไรวะ บอกว่ายังไม่ทันออกตัวเลยแพทกระเด็นลงมาแล้วอ่ะ
หนักเกินไป หมดออก
แพทไปไหนกลับมาก่อน
กลับไปรับเพื่อนก่อนนะคะ พี่จ๋ามาใครจะรับรีวิวนะเลิศเลิศปังๆเลยพี่เอ้ย 3,500 บาทนะจ๊ะส่งฟรีไปเลยจ้ารีวิว